สวัสดีนะครับ วันนี้ เอ่อเราก็จะมาสอนวิธีลบ การ root เครื่องนะครับ ลบมันออกนะครับ ก่อนอื่นเรามาเช็คก่อนครับ นี่ครับของผม root แล้วนะครับ นี่ root แล้วนะครับ เราจะมาลบทำการลบนะครับ ก่อนอื่นเราต้องโหลด โหลดนี่มาก่อนนะครับ เข้า Play Store ครับ System App นี่ครับ แล้วก็นี้ครับ พอโหลดเสร็จแล้วเราก็เปิด เปิดขึ้นมาแล้วมันจะ เออแอปนี้ต้อง root ก่อนนะครับ เพราะว่า มันเป็นลบนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ไป แล้วก็หา โปรแกรม root นะครับ อ่า นี่ครับ แล้วติ๊กถูกตรงนี้ครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับ สีแดงข้างล่างนะครับ กด yes แล้วมันจะทำการลบนะครับ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราลบตัวนี้ด้วยครับ มากับ root นะครับ อ่า ลบเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปเช็คดูอีกทีครับ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ มันมันจะค้างครับ นี่ครับ ลบแล้วนะครับเนี่ย sorry root นี่ครับ โอเคครับ นี่คือวิธีลบ root นะครับ ลบแล้วนะครับ root ใช้ไม่ได้นะครับ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ